เราเด็กเล็กผู้ใหญ่ป่วยไข้หนัก ทรงพิทักษ์ดูแลแพทย์แก้ไข ความทุกข์ยากสูญสิ้นจากกายใจ ปวงราชไซซาบซึ้งซึ่งพระคุณ ทรงเป็นแม่ในดวงใจไทยทั้งชาติ โลกประกาศเทิดพระนามตามเกื้อหนุน ลูกหลานไทยภาคภูมิใจพึ่งใบบุญ อยู่อบอุ่นไอรักแท้แม่แผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสิทธิพงศ์พฤกษอาภรณ์ศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี พร้อมข้าราชการ ลูกจ้าง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี